สวัสดี สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ SA อีกแล้วนะครับผม กับ ID New Year Aurora ที่หลายๆคนเขาถามถึงนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับ VIP 3 นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ชุดเซ็ตก็มีชุดเซ็ตมังกร 4 ชิ้นเลย แล้วก็มีชุดเซ็ตสกี 2 ชิ้นนะครับผม มีเหรียญชุบ 8 เหรียญนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไป 1 ครั้งนะครับผม แรงระดับโกวีนะครับ แรงไมครับเวล 26 หมายการสร้างเวล 13 สำรวจเวล 3 นะครับ ก็ไปดูปืนกันเลย ปืนก็มีตามนี้เลยครับ มีดูโอดากอนเวล 4 โอเวอร์ดากอนเวล 7 ทอมสันเวล 7 อีวิล AK เวล 7 ไท MC เวล 7 อีวิล AA เวล 6 นะครับ KG เวล 6 ไท AK เวล 6 อีวิลสกาเวล 6 วิชชั่นเวล 6 แกลลิงเวล 6 อีวิล M249 เวล 6 นะครับ G36 เวล 6 อีวิล M82A1 เวล 4 นะครับ แล้วก็มีนิวเยียอโรล่า อัพสายฟ้าแล้วนะครับ ก๊อก 18 ลายเวล 8 แม็กนะครับ แล้วก็มี KAC เวล 8 นะครับ QCW05 เวล 6 นะครับผม ขั้นต้นก็มีปืนเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผม ใครสนใจก็แอดไลน์มาตกลงราคากันได้เลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ